หน้าบ้านแบบแบบแนวล้อมอะไรเงี้ยมันก็สวยของมัน มันก็สวยของมันไม่ใช่ไม่สวย มันก็สวยของมันอยู่
ลายลายไงเรา ลายลาย
คนบอกขอเป็นคนเลี้ยงม้า สวยคนอื่นเออมันไม่ใช่แนวเราอ่ะไม่ใช่แนวเรา มันไม่ใช่แนวเรา รอดูเลยรอดูเลยทุกคนรอดูเลย ไม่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 ใช่บ้านบ้านไม่สีฟ้าค่ะ <laughs> ไม่เอา <laughs> เดี๋ยวมันไปแย่งเดี๋ยวมันไปแย่งสีรั้วหมด รอดูแล้วกันค่ะคุณยายตุ่ม รอดูเลย รอดูนี่ทำขนาดเสาให้แล้วนะ ทำขนาดเสาให้แล้วนะ ทำขนาดเสาให้แล้ว มีคนถามว่าทำไมหน้าบ้านหันไปทางนั้นก็เน้นพื้นที่ใช้สอยให้มันคุ้มค่าไงคะ เน้นพื้นที่ใช้สอยให้มันคุ้มค่า แล้วทางนี้ก็เป็นทิศตะวันออกก็หันไปทางทิศตะวันออก แต่จริงๆเรื่องทิศอะไม่ได้ซีเรียสเรื่องทิศ แต่ว่าเน้นพื้นที่ใช้สอยให้มันคุ้มค่าเพราะว่าที่เรามันเป็นที่แบบที่ยาว ที่ยาวถ้าสมมติว่าเราหันหน้าออกไปข้างนอกอ่ะ มันจะไม่สวยเพราะว่าเราไม่ได้สร้างแค่บ้านเรายังจะมีแบบ โรงงานเล็กๆอีกอะไรอีกก็เน้นพื้นที่ใช้สอยแล้วก็ เอาวิวเอาวิว เพราะว่าถ้าเราหันหน้าออกไปข้างนอกปุ๊บหันเอาหน้าออกถนนข้างบ้านเราจะเป็นสวนยางตรงนี้ห้องทำงานหันไปจะเห็นยอดยาง อีกข้างหนึ่งจะเห็นฝั่งโน้น ไม่สวยเอาวิวเราต้องการบ่อน้ำ ที่หันหน้าไปทางโน้นเพราะเราต้องการวิวบ่อน้ำเราต้องการวิวบ่อน้ำแล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้บ้านเป็น private ไม่ได้อยากโชว์อันนี้พูดตรงๆเลยไม่ได้อยากโชว์ไม่ได้อยากหันหน้าบ้านแบบใครมาก็เห็นแบบฉ่ำอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ต้องการต้องการให้มันเป็น private ก็เลยเอาบ้านเข้ามาอยู่ข้างใน เอาหน้าบ้านไว้ฝั่งนี้มันจะได้ไม่เป็นที่แบบ มันไม่ได้เป็นที่แบบ จับจ้องอ่ะเข้าใจปะ จับจ้องให้ความให้ความสวยของบ้านเป็นสิ่งที่มีไว้เพื่อให้คนอยู่ในบ้านได้ชื่นชมอ่ะ คอนเซปต์ เข้าใจไหมอยากให้ความสวยของบ้าน หรือพื้นที่ของบ้านเป็นสิ่งที่มีไว้เพื่อให้เจ้าของบ้านชื่นชมก็เลย ทำแบบนี้ นะคะ ซึ่งปกติส่วนใหญ่เขาก็ เวลาสร้างบ้านเนาะบ้านก็จะหันหน้าออกถนนไป มันแล้วแต่นะคะไม่มีผิดถูกหลักแล้วแต่เรามันแล้วแต่เจ้าของบ้าน มันแล้วแต่ตัวเราค่ะว่าเราจะจัดสรรพื้นที่ใช้สอยยังไงแต่อย่างดิฉันน่ะดิฉันต้องมีโรงงานมีอะไรอีก ดิฉันจะต้องมีโรงงานมีอะไรของดิฉันอีกฝั่งนู้นอีกดิฉันก็เลย ดิฉันก็เลยจำเป็นต้อง ฟึบให้มันหันไปทางนี้ ตัวนี้เป็นครัวค่ะ ตัวนี้เป็นครัวเนี่ยห้องครัวห้องครัวกว้างมาก แล้วก็ตรงนี้ก็ ครัวครัวครัว ใช่สร้างบ้านต้องขัดใจผู้อยู่ เอ้ยไม่ใช่สร้างบ้านต้องเอาต้องตามใจผู้อยู่ ตรงนี้ก็นี่ที่ทำใหม่อันนี้ <laughs> อันนี้งอกเงย อันนี้งอกเงยขึ้นมาเนี่ยไม่รู้อีกเท่าไหร่ไม่รู้ อ่าห้องเก็บของ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของจ้ะ นี่ห้องเก็บของ ก็ทำไว้เผื่อเลยเพราะว่า ไม่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยไม่ดูฮวงจุ้ยค่ะไม่ดูจ้า ไม่ได้จบปริญญาเก้ามาเพื่อดูฮวงจุ้ยนะคะเออ ไม่ได้จบปริญญาเก้ามาเพื่อดูฮวงจุ้ยค่ะไม่เป็นคนไม่ไม่ใช้ชีวิตบนความบนความเชื่อเรื่องศาสตร์เรื่องอะไรไม่เอา พระพุทธเจ้าไม่สอนอะไรที่พระพุทธเจ้าไม่สอนไม่เชื่อค่ะ ทำมาหากินเหนื่อยแล้วต้องเอาชีวิตไปแขวนไว้กับศาสตร์ความเชื่อไม่เอาหรอกค่ะ ดูถูกตัวเองเหนื่อยไปทำหาอะไรล่ะ อ่ะเห็นไหมล่ะพูดพูดเรื่องนี้แล้วของขึ้นอีกแล้ว เหนื่อยไปทำหาอะไรล่ะ เออ ไม่เอาค่ะ ทำมาหากินเหนื่อยจะตายหายังจะต้องเวลาจะทำนู่นทำนี่จะต้องไปงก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 กราบอันนู้นเชื่ออันนี้ไม่เอาหรอกค่ะ ดูถูกตัวเองเพื่อ กว่าจะขายของยืนแหกปาก ไล่ทุเรียนตีหนึ่งตีสองกว่าจะได้เงินมาเวลาจะสร้างบ้านมึงจะต้องไปบูชาอันนู้นกราบอันนี้เพื่อ เพื่อมึงต้องบูชาตัวเองค่ะ สร้างบ้านก็เพื่อความสุขของตัวเองค่ะไม่ได้สร้างบ้านเพื่อตอบสนองความเชื่อของสินแส เพื่อ สร้างเบื้อสร้างบ้านเพื่อความสุขตัวเองจ้ะ เพื่อตอบแทนบุญคุณตัวเองจ้ะเพื่อบูชาความเหน็ดเหนื่อยของตัวเองจ้ะ ไม่ได้มาสร้างบ้านเพื่อจะไปให้อีชินแสมาเที่ยวจี้ตรงนู้นใช่ตรงนี้ถูกเพื่อ เพื่ออะไร ไม่ค่ะ มาไม่ห่วงจุ้ยห่วงอะไรทั้งนั้นน่ะ ไม่ห่วงจุ้ยห่วงอะไรทั้งนั้นจ้าตื่นก่อน ไม่เอาจ้าพักก่อนบ้านนี้ไม่เอาจ้า บ้านอื่นไม่ว่าค่ะบ้านใครบ้านมันแต่บ้านนี้ไม่เอาจ้า บ้านนี้อยู่กับชีวิตจริงจ้า ไม่มีศาลพระภูมิจ้าบ้านหลังนี้จะไม่มีศาลจ้า <coughs> จะมีแต่หอพระจ้า เดี๋ยวจะทำหอพระจ้าไม่ทำศาลจ้า จะมีหอพระเดี๋ยวทำให้ดูว่าหอพระเป็นแบบไหน นี่จะทำหอพระไว้หน้าบ้าน จะทำหอพระไว้หน้าบ้านแล้วก็จะไปบูชาพระพุทธชินราชมาอีกองค์หนึ่ง จะทำหอพระไว้หน้าบ้านเวลาวันพระก็ เราก็บูชาพระแล้วก็ถวายดอกบัวดอกมาลัยพวงมาลัยอะไรก็ว่าไปวันพระสิบห้าค่ำ แปดค่ำสิบห้าค่ำก็ทำไปตามแบบของเรา อันนี้พูดตามตรงว่ามันคือมันไม่มันไม่ใช่ว่า ผิดถูกอะไรนะทุกคนมันแล้วแต่ตัวเจ้าของบ้านเลยเพราะว่าบ้านคือเราอยู่ บ้านคือคุณอยู่ไงเข้าใจไหม บ้านน่ะคือตัวคุณอยู่ฉะนั้น คุณอยู่แบบไหนเชื่อแบบไหนไหว้ โอเค คุณเชื่อแบบไหนคุณยึดอะไรแล้วคุณรู้สึกว่าโอเคทำแบบนี้แล้วฉันสบายใจฉันทำแบบนี้ฉันไม่เดือดร้อนใคร ใช้ได้หมดเลย มันก็ถึงบอกว่านั่นแหละว่า เออ แล้วแต่ เอาที่คุณอยู่แล้วคุณสบายใจอ่ะคุณจะบูชาอะไรก็ได้เพราะมันคือบ้านเรา เข้าใจไหมอันนี้พูดแบบกลางๆที่สุดเลย มันคือบ้านเราเราจะบูชาอะไรก็ได้ไม่ถ้าขอแค่มันไม่เดือดร้อนใคร เออใช้เงินเราซื้อใช้เงินเราอันนี้พูดแบบกลางๆเลยนะ บ้านไม่ต้องไปถามใครเอาตัวเราเลยเราชอบแบบไหน คุณจะเชื่อหลักฮวงจุ้ยก็ได้คุณจะมูก็ได้หน้าบ้านคุณจะมีพญานาคหน้าบ้านคุณจะมีปีเสีย หรืออะไรมันได้หมดเลยก็มันคือบ้านคุณน่ะ เข้าใจไหมมันคือบ้านเราคุณก็เอาตามที่คุณอยู่แล้วคุณแฮปปี้คุณสบายใจ เออคุณจะ <laughs> มันได้หมด มันได้หมดคุณจะคุณอยู่แล้วคุณไม่สบายใจคุณอยากให้ฮวงจุ้ยมาดูเอ้ยคุณอยากให้ชินแสมาดูฮวงจุ้ยให้เพราะคุณเป็นคนมีเงินคุณทำธุรกิจคุณเชื่อพวกนี้เรื่องพวกนี้มาคุณก็ทำไปก็เงินคุณก็ไม่มีใครว่าคุณอีก อยู่ดี ใช่ปะล่ะแต่ถ้าคุณมาถามดิฉันน่ะดิฉันก็ต้องพูดเพราะว่านี่มันคือบ้านดิฉันดิฉันก็จะเล่าให้ฟังว่าคอนเซปต์บ้านคือเป็นแบบนี้ คอนเซปต์บ้านคือแบบนี้นะจ๊ะ คอนเซปต์บ้านเป็นแบบนี้นะจ๊ะคือแบบนี้นะจ๊ะเนี่ยดิฉันก็จะพูดให้ฟัง เห็นไหมขนาดสร้างบ้านเหมือนสร้างโบสถ์เลยเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก หันหน้าไปทางทิศตะวันออก เนี่ยเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จะตั้ง จะตั้งหอพระทำหอพระ ทำหอพระ อ้าวหัวเราะทำไม หัวเราะทำไมอ่ะมันคือเรื่องจริง ไม่หัวเราะทำไม หัวเราะทำไมนี่เห็นไหม บ้านเรา บ้านเราบ้านเรา ทำไปเลย อยู่แล้วมีความสุข บ้านน่ะมันจะน่าอยู่นะทุกคน บ้านมันจะน่าอยู่เพราะเจ้าของบ้านล้วนๆเลยคุณอย่าไปโทษบ้านคุณอย่าไปโทษบ้านคุณอย่าไปโทษฮวงจุ้ยคุณอย่าไปโทษอันนั้นอันนี้ บ้านจะน่าอยู่ไม่น่าอยู่มันอยู่ที่มึงอยู่แล้วเป็นยังไงมันไม่ได้อยู่ที่ว่าบ้านถูกฮวงจุ้ยหรือไม่ถูกฮวงจุ้ย ต่อให้มึงถูกหลักฮวงจุ้ยบ้านมึงดีมากมีที่เก็บเงินเก็บทองอีห่าแต่คนอยู่ไม่ได้ขยันหมั่นเพียรเลย ใช้เงินก็ไม่รู้จักมัธยัสถ์ไม่เก็บออมเล่นพนันมึงกี่ชาติมึงจะไปรวยกี่ฮวงจุ้ยกูถามก่อน ชินแสทั้งประเทศจีนมาช่วยมึงก็เอาไม่อยู่ละค่ะ ต่อให้มึงไปเอาชินแสมาทั้งหมดทั้งประเทศจีนมึงเขาไม่ช่วยมึงหรอกช่วยมึงไม่อยู่หรอก มึงต้องตื่นก่อน มันจะไปช่วยยังไง มันจะไปช่วยยังไง อ่ะมันจะไปช่วยยังไง ดิฉันไม่เห็นความเป็นเหตุเป็นผลว่ามันจะช่วยได้ยังไง สุดท้ายแล้วถ้าตัวเจ้าของบ้านไม่ได้แบบ อยู่ในคันลองคองธรรม เออ สร้างบ้านใหญ่โตขนาดไหนถ้าสมมุติว่าคุณไม่ทำมาหากินสุจริตก็เห็นตำรวจเขายึดไปหมดนะ ก็เห็นตำรวจยึดไปหมดนะ ก็ไม่เห็นรอดสักสักคน เออเมื่อไหร่กลายเป็นบ้านแปดแปดแปดอ่ะ เมื่อไหร่กลายเป็นบ้านแปดแปดแปดอ่ะต่อให้แบบฮวงจุ้ยดีขนาดไหนสร้างบ้านสวยใหญ่สุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้ใช้ค่ะ ไม่ได้อยู่ไม่ได้ใช้ค่ะเออถ้าเมื่อไหร่บ้านแปดแปดแปดอะนะ เขาก็ยึดหมดอะค่ะเขาก็ยึดหมดอะค่ะ เออก็กลายเป็นบ้านของกรมบังคับคดีไป ก็ไปอยู่กับกรมบังคับคดีแล้วเขาก็ขายทอดตลาดไป อืม <laughs> อันนี้ต้องเอาความจริงมาคุยกันนะคะดิฉันเป็นคนอยู่กับความจริงนะคะต้องคุณต้องเอาความจริงมามาคุยกันก่อนมันคือหลักการ มันคือหลักการค่ะบ้านน่ะ อืม บ้านไม่สำคัญเท่ากับคนที่อยู่ในบ้าน สำหรับดิฉันนะดิฉันรู้สึกแบบนี้ตลอด บ้านไม่สำคัญเท่ากับผู้อาศัยอยู่ในบ้าน บ้านไหนจะแบบดี บ้านไหนที่มันดี นั่นเป็นเพราะว่าคนอาศัยอยู่ในบ้านดี เออ บ้านไหนก็ตามมีหัวหน้าครอบครัวดี นะรักลูกรักเมีย รักลูกรักเมียไม่สำมะเลเทเมา เป็นหัวหน้าครอบครัวได้เป็นเสาหลักได้ ทำมาหากินเหน็ดเหนื่อยเพื่อลูกเพื่อเมียช่วยกันสร้างครอบครัวพากันอยู่ในร่องในรอย ทำมาหาเก็บ รู้จักเก็บออมไม่ใช้เงินเกินตัวไม่กู้หนี้ยืมสินจน จนแบบว่าเกินความจำเป็น อยู่ตรงไหนก็น่าอยู่ อยู่บ้านหลังไหนบ้านหลังนั้นก็น่าอยู่ ไม่นอกใจกัน ไม่มีความนอกใจกันรักเดียวใจเดียว ภรรยาก็ไม่นอกใจสามีสามีก็ไม่นอกใจภรรยา ต่อให้มันอยู่ตรงไหนมันก็น่าอยู่บ้านแบบเนี้ยเพราะคนในบ้านมันมีศีลมีธรรมอยู่ตรงไหนบ้านตรงนั้นก็เย็น อยู่ตรงไหนบ้านตรงนั้นก็เย็น เพราะคนในบ้านมีศีลมีธรรม กับการบ้านนะต่อให้สร้างใหญ่โตมโหฬารนะอยู่ใจกลางเมือง อยู่จะใช่ดิฉันชอบคำว่าบ้านไม่ใช่สถานที่แต่มันคือผู้คน ถ้าในทางกลับกันนะ ในทางกลับกันนะ สร้างแบบใหญ่โตมโหฬาร แต่คนในบ้านไม่ได้ทำมาหากินสุจริต คดโกงเข้ามา คดโกงเข้ามาเอาเปรียบเข้ามา ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการพนัน สามีก็เป็นคนแบบมีบ้านเล็กบ้านน้อย ไม่สนใจลูกเมีย ไม่ทำมาหากินสุจริตสุดท้ายก็อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ ต่อให้หลังใหญ่ขนาดไหนต่อสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นบ้านแตกสลายขาด ต่อให้มันเป็นบ้านที่จะหลังใหญ่ขนาดไหนก็ตามเถอะ ราคาร้อยล้านห้าร้อยล้านก็ช่างเถอะ สุดท้ายมันก็จะเป็นบ้านที่ได้ชื่อว่า บ้านแตกสลายขาด ใช่ไหมดิฉันจะติดดิฉันจะติดบรรยายธรรมอีกแล้วเนี่ย ดิฉันจะเป็นคนติดบรรยายธรรมอีกแล้ว นิสัยนิสัยพระเก่าชอบเทศ นิสัยพระเก่าชอบเทศ เนี่ยลมเย็นดีจะตาย ลมเย็นดีจะตายเธอ สาธุเอา <laughs> เออดิฉันจะพูดอย่างนี้นะทุกคนเพราะว่าดิฉัน ดิฉันเป็นคนไม่ชอบค่อยชอบพูดเอาใจใคร ดิฉันชอบพูดความจริงดิฉันไม่ชอบพูดเอาใจใคร ก็ดิฉันคิดแบบนี้ ดิฉันคิดแบบนี้ ดิฉันคิดแบบนี้ ดิฉันคิดแบบนี้คิดแล้วก็ทำ คิดแล้วก็ทำเราคิดแบบนี้แล้วเราก็ทำ หน้าบ้านไว้ทำอะไรอ๋อทำอีกหลายอย่างค่ะ มีอีกหลายอย่างที่จะต้องทำ มีโรงงานอยู่ข้างหน้านู่น แล้วก็เดี๋ยวมีโรงรถอีกโรงรถยังไม่ได้ทำโรงรถข้างๆตรงนี้ โรงรถเสร็จแล้วก็โรงงานตรงนู้น ทำรั้วทำอะไรก่อน เฮ้ยทำรั้วทำอะไรก่อนค่ะทุกคน คนเราต้องคิดให้เยอะใช่ค่ะคิดเยอะๆ คิดเยอะๆ ไม่ต้องกลัวดิฉันจัดสรรพื้นที่ คุ้มค่าแน่นอน ไม่ต้องกลัวค่ะบ้านดิฉัน ทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วจะคุ้มค่า คุ้มค่าแน่นอนรอดูเลย รอดูเลย ใช่เริ่มมืดแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว มันไม่ได้อลังการมากหรอกทุกคนมันก็ มันก็มันดูในกล้องมันอาจจะดูแบบใหญ่ ใหญ่โตมโหฬาร แต่จริงๆมัน มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ทุกคนดิฉันกลับบ้านก่อนนะคะ มืดแล้ว เดี๋ยวแม่ดุ เป็นผู้หญิงต้องกลับบ้านมืดมากไม่ดี เดี๋ยวเจอกัน นะคะ bye bye นะคะ bye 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 เดี๋ยวเจอกันค่ะ